สวัสดีค่ะ ครูวรวรรณ พินกิจ วิทยาลัยการอาชีพอินทร์บุรี วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ การทำงานของคอมพิวเตอร์มี 4 ขั้นตอนคือ 1. การรับข้อมูลและคำสั่ง คอมพิวเตอร์รับข้อมูลและคำสั่งผ่านอุปกรณ์นำเข้าข้อมูล ข้อมูลที่นำเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งสิ้นเป็นการรับข้อมูล และอุปกรณ์ใดที่นำเข้าข้อมูลได้บ้าง เช่น ข้อมูลเสียงผ่านไมโครโฟน ข้อมูลตัวอักษรผ่านที่คีย์บอร์ด และข้อมูลรูปภาพ อาจจะเป็นการสแกน หรือการเลือกโดยใช้เมาส์ เป็นต้นค่ะ 2. การประมวลผลหรือการคิดคำนวณ ข้อมูลที่คอมพิวเตอร์รับเข้ามาจะถูกประมวลผลโดยตรง การทำงานของหน่วยประมวลผลกลาง คือ CPU หรือย่อมาจาก Control Processing Unit 3. การแสดงผลลัพธ์ การแสดงผลลัพธ์หรือ Output คอมพิวเตอร์จะแสดงผลจากการที่เราป้อนข้อมูล ผ่านการประมวลผล และสุดท้ายจะเป็นการแสดงผลออกทางจอภาพ เครื่องพิมพ์ ลำโพง หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ค่ะ 4. การเก็บข้อมูล การเก็บข้อมูล จะทำการเก็บข้อมูลผลลัพธ์ที่เราประมวลผลไว้แล้ว เป็นการจัดเก็บ มีทั้งเก็บบันทึกข้อมูลสำรอง และเก็บบันทึกข้อมูลหลัก โดยจะผ่านอุปกรณ์ต่างๆ เช่น ฮาร์ดดิสก์ แผ่นบันทึกข้อมูล CD-ROM หรือแฟลชไดรฟ์ เพื่อสามารถนำไปใช้ใหม่ได้ในอนาคตค่ะ สรุปการทำงานของคอมพิวเตอร์ ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ โดยสรุปมี 4 ขั้นตอน 1. การนำเข้าข้อมูลหรือ Input โดยผ่านอุปกรณ์นำเข้าข้อมูลต่างๆ ขั้นตอนที่ 2 นำไปประมวลผล โดยผ่านการประมวลผลด้วยอุปกรณ์เรียกว่า CPU 3. การแสดงผลข้อมูล โดยผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้สำหรับแสดงผล และ 4. อุปกรณ์บันทึกข้อมูล เพื่อเก็บข้อมูลมาใช้ในภายหลัง